แผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ TPACK+CLIL CBL และ PBL เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยนางสาวสุดารัตน์ ถะเกิงสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองตราดน้อย หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ซึ่งประกอบไปด้วย 1. แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต 2. แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสิ่งรอบตัวล้วนประโยชน์มากมี และ 3. แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสิ่งรอบตัวล้วนประโยชน์มากมี แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ก่อนที่จะไปเริ่มเรียน คุณครูกระตุ้นความสนใจของนักเรียน โดยการดูภาพแล้วตอบคำถามค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นในภาพอะไรคะคุณแก้ว แมวเอก
ลูกช้าง
รถไถ นิชา ไก่
แมว
แมว เจเจ
วัว
วัว อันนี้แหละเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมกัน ต่อไป
มันไม่เหมือนกัน
ต่อไปปลากับต้นไม้เหมือนกันหรือไม่
ปลากับต้นไม้ ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนยังไง
ปลามีเสียงปลามันว่ายน้ำ
ปลามันว่ายน้ำได้ ต้นไม้มันว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ปลาออกลูกเป็นอะไร
เป็นตัว เป็นลูก
ปลามันออกลูกได้นะคะ มีทั้งไข่แล้วก็แบบเป็นตัวนะคะ ว่ายังไง
ต้นไม้กินพืชเป็นน้ำเป็นพืช
ดู ดูดน้ำทางไหนต้นไม้
ราก
รากนี่อันนี้ปลาจัดเป็นอะไรพืชหรือสัตว์
สัตว์
ปลาเป็นอะไรคะ
สัตว์
ต้นไม้เป็น
พืช
อันนี้คือข้อที่มันต่างกันใช่ไหมคะ ต่อไปภาพนี้คือ
หมา
สุนัขกับรถไถเหมือนกันหรือไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน สุนัขเป็นยังไง
มีสี่ขา
มีสี่ขาเป็นยังไงอีก
มันไม่มีที่ถ่ายครับ
มันไม่มีและทีนี้มันต่างกันยังไงอีก อันนี้มันเคลื่อนที่ได้ไหม มันเดินได้เองไหมสุนัข
ได้ ได้ ได้
แล้วรถไถล่ะเป็นยังไง
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใช้อะไรนะ
คนขับ
ต้องใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนจะได้เรียนกันวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ได้แก่คำว่า สิ่งแวดล้อม
แว ด
สิ่งแวดล้อมภาษาอังกฤษพูดยังไง พูดตามครูนะคะ environment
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 สะกดตามนะคะ E N
E N
V I
V I
O N
O N
M E
M E
N T
N T
environment
Environment
แปลว่า
สิ่งแวดล้อม
คำที่สองคำว่า สิ่งมีชีวิต ภาษาอังกฤษพูดยังไง พูดตามคุณครู
Living
living thing Living thing
Living
สะกดตามนะคะ
L I
V I N G
V I N G
T H
G H
I N G S
I N G S
Living thing
Living
แปลว่า
สิ่งมีชีวิต
มีชีวิตต่อไป สิ่งไม่มีชีวิตพูดยังไง
Non living thing.
Non living thing นะคะ สะกดตาม N O N
N O N
L I
L I
V I N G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 
T H
G H
I N G S
I N G S
I N G
I N G S
S Non living thing
Non living thing
แปลว่า
สิ่งไม่มี
ไม่มีชีวิต ต่อมา plant
Plant
plants
Plant
แปลว่า พืช สะกดตาม P L A
P L A
N T
N T
plant
Plant
แปลว่า พืช สุด ไม่สุดท้าย รองสุดท้ายนะคะ สัตว์ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร มีใครรู้บ้าง
Animal
Animal เก่งมาก Animal ดูปากคุณครูนะคะ แล้วทำเสียงตามนะคะ Animal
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 Very good เก่งมาก A N I
A N I
M A L
M A L
Animal
Animal
แปลว่า สิ่ง เฮ้ย แปลว่า การเคลื่อนที่นะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร Moving Moving M O
M O
V I N G
V I N G
Moving แปลว่าการเคลื่อนที่
นักเรียนรู้หรือไม่ว่า ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนี้แตกต่างกันอย่างไร เรามาหาคำตอบกันจากกิจกรรมที่ 1 ค่ะ
พอยัง พอแล้ว ทีนี้สังเกตว่าน้องปลากำลังทำอะไรอยู่
กินว่ายขึ้นมากิน
ว่ายขึ้นมากินมากัดกัดกัดใช่ไหมคะ
ใช่มันมาตอดกิน
นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตจากการทำกิจกรรมที่ 1 หนังสือเรียน และข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตในรูปของผังความคิด
แล้วดูซิ เจออะไรบ้างระหว่างที่เราเดินทาง อาคารอเนกประสงค์นี้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ไม่เป็นนะคะ ไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ
ชื่อเด็กชายณรงค์เศรษฐีชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบก็จะมาเสนอ สิ่งมีชีวิต อันแรก การตอบสนองต่อสิ่งเร้า การจะละ การหายใจ การเคลื่อนที่ การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ และต้องการอาหารและน้ำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรวนิช ธงศรี
ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ
วันนี้จะมานำเสนอ
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต
และสิ่งไม่มีชีวิต
และสิ่งไม่มีชีวิต
หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
สิ่งมีชีวิตคือ
นก ผีเสื้อ นก
ที่ขามันลาก
ต้นชมพู่ ใบไม้ พืช แก้วน้ำ
คือ
ถังขยะ
จ้ะ
เก้าอี้ สนามเด็กเล่น หลอด
โอเค
นอกจากสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในโรงเรียน ในชุมชนของเรานี้นักเรียนคิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้าง แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เรามาหาคำตอบกันจากเรื่องที่2ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่2 เรื่องสิ่งรอบตัวล้วนประโยชน์มากมี ก่อนเริ่มกิจกรรม คุณครูทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต โดยการเล่นเกมติดแผ่นป้าย จากนั้นคุณครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในชุมชน
เรามาดูว่าสิ่งรอบตัวต่างๆที่เรียนกล่าวมาแล้ว ในชุมชนของเรานี้ที่คุณครูก็ไปสำรวจมาเหมือนกันเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วนักเรียนเคยรู้จัก เคยเห็นผู้ปกครองเอามาใช้ประโยชน์หรือไม่นะคะ มาดูกันว่าต้นนี้คืออะไร
ฉันชื่อ
ฉันชื่อแคนามาดูส่วนประกอบของเขานะคะ เขาจะมี
มันจะมีรากด้วย
อันนี้นี่คือดอกของเขาจะเป็นสีขาวๆดอกเขาจะบานตอนกลางคืน พอช่วงเช้ามาก็จะหล่นลงพื้นนะคะ
ตก
อันนี้พอเป็นดอกเสร็จปุ๊บ
ต้นของเขา มันก็จะหล่น
ก็จะกลายมาเป็นผล ภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะ อันนี้คือผลที่อยู่ในต้นของเขามันจะเป็นแบบยาวๆนะคะ ถ้ามองไม่ชัดก็คล้ายๆงูห้อยหัวลงมานะคะอ่ะมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ
เอาไป แกง
เอามาทำเป็นอาหารทำเป็นเครื่องดื่ม
เอาเป็นแกง
เอามาทำเป็นแกง แกงก็คืออาหารชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เรามาดูว่านอกจากแกงอะไรนะคะ แกงฟักเอาไปใส่ในแกงฟักด้วยใช่ไหมคะ เรามาดูว่านอกจากแกงฟักที่เรียนเคยเห็นผู้ปกครองเอาไป
อันนี้วงแหวน
เป็นส่วนประกอบในการทำแล้ว
อันนี้วงแหวน
มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ห่อหมกนะคะ ห่อหมกนะคะ เอาไปห่อหมก เขาจะมีส่วนผสมต้มๆ แล้วก็เอาเนี่ย ดอกแคนาโลกเมื่อกี้นะคะ เขาเรียกอะไร
ไข่เจียว
<laughs> ภาพนี้คือไข่เจียว เอาไปใส่ไข่เจียวด้วยนะคะ อันนี้อะไรอีกแหนมนะลูก
ไข่ตุ๋น
เอาไปทำเป็นแหนมนะคะ
อ๋อแหนมหนูเคยกิน
เอาไปทำเป็นแหนม ปกติเขาจะใช้หมูนะคะ แหนมหมู แต่อันนี้ก็ไปทำเป็นแหนมแคนาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่อันนี้เป็นไก่ คุณดาครับ อันที่สามของเขาเอาไปชุบแป้งอ่ะ
อันที่สาม อันที่สาม เขาเรียกว่าอวบ
ชุบแป้งทอดแล้วก็มันจะกรอบ
ใช่ค่ะ ก่อนที่เขาจะเอาไปทอดนั้น เขาจะเอาไส้มันเข้าไปด้วยนะคะ ในไส้มันก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นหมูสับ
ไก่
เป็นวุ้นเส้น
ไก่
หรือไก่สับ เอามาผสมคลุกเคล้า แล้วก็เอาดอกปิด แล้วก็เอาไปทอดนะคะ
แล้วใบมันกินได้หนูเคยกิน
ใบมัน
กินได้
ใบมันมีประโยชน์นะคะ ใบมันเขาจะเอาไปต้ม เพื่อที่จะเอามา บ้วนปากนะลูก มันจะช่วยรักษาแผลในช่องปากด้วยนะคะ ใบของต้นแคนา
นอกจากต้นแคนาที่พบในชุมชนแล้ว ยังมีพืชอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ต้นหม่อน ต้นอัญชัน และต้นเพกาหรือลิ้นฟ้า ซึ่งนักเรียนจะได้สืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความรู้เกี่ยวกับการนำพืชเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น ต้นหม่อน ชาวบ้านได้นำส่วนใบไปเลี้ยงหนอนไหม เพื่อนำมาถักทอเป็นผ้าไหม สร้างรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือน จึงเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้หม่อนไหมอินทรีย์ ในชุมชนบ้านหนองตราดน้อยที่นักเรียนได้ไปศึกษาหาความรู้ จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มออกแบบสินค้าจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ โดยนำความรู้ที่ได้จากการสืบค้นข้อมูลในชั่วโมงที่แล้ว มาใช้ในการออกแบบ นักเรียนแต่ละกลุ่มออกแบบสินค้าอะไรบ้าง เราตามมาดูกันที่เรื่องที่ 3 ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง สิ่งรอบตัวล้วนประโยชน์มากมี
นะครับผมชื่อเด็กชายจากกีทองนาคครับ ชื่อเล่นชื่อนี้ครับ
มาจากกลุ่มไหนครับ
มตนครับ
มาจากกลุ่มมตนวันนี้กลุ่มมตนนี้ทำอาหารอะไรบ้างคะ หนึ่ง
ขนมปังใส่แยม
แยมมาจากอะไรคะ
แยมหมอนครับ
แยมลูกมอนแล้วอันนี้คืออะไร
น้ำชาเอาใส่แคนาครับ เอาไปต้ม
น้ำชาแคนาเอาไปต้ม ต้มนานแค่ไหนครับ
1 นาทีครับ
ต้ม1 นาทีนะคะ ก็จะได้น้ำแคนาแบบนี้ โอเค ปรบมือให้กลุ่มมตนค่ะ ต่อไปมาดูกลุ่มนี้นะคะเชิญออกมา แนะนำตัวและบอกว่ามาจากกลุ่มอะไรนะคะ น้ำมันชันมะนาวอีกเมนูหนึ่งคือเมนูอะไรคะ
ใบหม่อนทอด
ใบหม่อนทอดนะคะโอเค หลังจากที่น้องๆได้ทำการนำเสนอสินค้าของแต่ละกลุ่มแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นการชิมอาหารของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมบูธอาหาร หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมบูธอาหาร และชิมอาหารในแต่ละบูธ จากนั้นจะทำการประเมินความพึงพอใจในด้านความสวยงามของเมนูอาหาร และรสชาติของอาหาร ผ่าน Google Form จากแบบประเมินพบว่ากลุ่มที่มีคะแนนสูงที่สุดคือ กลุ่มขุนเขา